ดู step การหลบ hook
แรง
เอ้ยเดี๋ยวพี่หกเดี๋ยวพี่ให้มัน hook นะ มาเอ้ยต้องรอเนี่ยอีกว่ะเนี่ยจะได้คิเซนโดคิเซนโดนี่ใช่วงดนตรีปะ แม่งไม่มีใครต่อมุกเลย
แพ้เลย
ไม่ใช่เราเลยมันไม่ใช่นี่เหรอไม่ใช่ครีมเหรอวะไอชิเซโด
แต่มันผิด
น้ำมันเอากูแก้ไม่ถูกเลยนี่
โอ้ย
มันคล้ายๆนักบอลมาพี่
แล้วมันคริสเตียโนโรนัลโดไอ้เหี้ย
บอล เปิดไม่ได้ดูบอลเอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้า
บอกให้พี่โดนฮุกไง
โอ้
โอ้
ที่มึงเล่นกันมาก
ควรจะเล่นบุ๊ก
มันมาจากมุก
ulti แล้ว ulti แล้ว
ไอ้สัตว์
ulti แล้วคิดไปเอาเด้เอาเด้โอ้ย
ควรเล่นบุ๊ก โอ้โหนี่มันตำนาน
เอ้ยเอาเว้ย เอาดิซันด้าดิซันด้า
ที่อะไรกัน รู้เรื่องเลย
เป็นไงล่ะ อยากเล่นโหมด Doomsday ไอ้ที่บอทแม่งโหดๆอ่ะ
ดูมเดย์ดูมบอดเถอะ
ดูมเดย์ ดูมเดย์นั่นมันไอ้นี่ปะตัวร้ายในแบทแมนปะ
ดูบอล
มาแล้วมาแล้วไปแข่งมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เนี่ยแค่เนี้ยโอ้โหมันจะไปยากอะไร
โคตรเหี้ยเลย
เนี่ยแค่เนี้ยโอ้โหหัวเราะดิ แม่งเอาว่ะแม่งเอาว่ะ เฮ้ยแม่งเอาว่ะแม่งเอาว่ะเฮ้ยเอาบวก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 
เห็ดแรงโอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้ นี่อันตีไม่ค่อยสวย
เฮ้ยไม่มีใครตายเลยว่ะ
ตาย
สวยกว่าเยอะไอ้เหี้ย
ยากโดนหลับ
ยาโอนเมียนตีอยู่เลย พี่โดนอันตีดิซันด้าไปแล้ว ไล่ดิไล่ดิ
เฮ้ย มันเชนสายเดียวเลยนี่หว่า
วัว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  โดดดิโดดต่อโดดต่อทีที่หน้าโดดดิ โดดอีกโดดอีก โดดดิแข็งอยู่เนี่ย อะไรวะมันขิว
ไอ้บอลสวน
double ขิวว่ะ double ขิว
มันตีเอาอาร์ตไปไหนเนี่ยอาร์ต
double ขิว
ไอ้บอลสวน
double ขิวว่ะ double ขิว
มันตีเอาอาร์ตไปไหนเนี่ยอาร์ต
เฮ้ยแอนตี้เวลาเด้งเฮ้ยเฮ้ยเดิน
ดูนะวะ
ตูมตูมอย่าง
ไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยช่วยก่อน
นี้ตูม
โอ้เมื่อกี้มันจะได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแอนตี้เวลาเด้งเฮ้ย
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ เนี่ยโอ้โหแค่เนี้ย
โอ้โห
ดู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 ปั๊บปั๊บโอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ
มันจะไป้ยากอะไรอ่ะ
แค่นี้ไม่โดน
ตีนฮีดิได้แล้วเว้ย
ถ้าคุณเล่นบิดแข้งนี่ระดับโปรบอกเลย
เดินธรรมดาก็รอดแล้ว
รอดเหรอพี่
คิดว่าตายคิดว่าตายปะล่ะคิดว่าตายปะล่ะ คิดว่าพี่ตายปะล่ะ
โอ้น้อง
โอ
โอ้
้
เอ้ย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 
ย
วัววัววัว
อึนอยู่
อันตีแล้วนี่ไงโอ้ยอ่ะ
โอ้ไอ้ยา อันนี้โดน6 ตัวใช่ไหมพี่
100 ตัวเมื่อกี้โดนคีฟด้วยนับคีฟไปด้วย
เฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ มีคนอันติเอ้ยอันติไม่มี9 วิ
เอ้า นี่ผมเดินมาถึงในไฟแล้วเหรอเนี่ย
อันติ9 วิ 3 วิ
โอ้ เอเลด
อันติมาแล้วเอายิงยิง
โอ้ย ไอ้ยา
ซิเวอร์ซิเวอร์เอามันรอดว่ะ
ไอ้อย่ามา
อุ้ยเกือบไอ้เขาเรียกโชคดีที่มีเหตุ
last shot last shot เฮ้ย
อุ้ย
โอ
ไม่ทำแบบนี้วะ
กว่า
้
report ดิ
เฮ้ยมึง
เฮ้ยดูดิโดดเก็บยาอีกอะ
โอ้โห
ฮุกดิฮุกกู ฮุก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 เฮ้ยกระตุกกระตุก ถ้าพี่โดนแสดงว่าพี่แหลกนะ
ไม่ใช่พี่จงใจเหรอ เฮ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย
ดักอยู่
นี่
โอ้มันแอบ
ตรงนี้เลยเหรอ
นี่นี่นี่ซิเวอร์ซิเวอ
อยู่ หรือบอลโดนล้วงอ่ะ
อันตีแล้ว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 
บายพี่
ได้แล้วหนึ่ง ตัวหลักไปแล้วตัวหลักล้มไปแล้ว
ผมไม่เข้าแล้ว
ยิงขู่
วิ่งมาพี่ไล่ซิเวอร์ให้ไล่หลังไปก็ได้เอาวัวไปก่อน <laughs> ไล่ซิเวอร์ว่ะ ดีดแม่งดีดแม่ง กินซันโดล่ะ
<laughs>
จบเลยจบเลยมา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  เร็ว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 
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยตาย
เห็นแล้ว
ยิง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 ป้อมนี้ป้อมนี้ป้อมนี้ก่อน ทีละป้อมทีละป้อม แล้วแบงค์มาให้ป้อมยิงทำไมวะ นอกจากจะไม่ทำอะไรให้ป้อมยิง อยู่ร้อยอยู่ร้อย
ไอ้ยา การคุยกับซินเดอร่าด้วย
เออจบจบจบ
โอ้โหมันแปดใส่
ปอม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 
เฮ้ยตัวตีป้อมแม่งไปไหนหมดวะ
เอี้ยอ่ะ เฮ้ยเอ็นได้นะเนี่ย
โอ้โห
มันน่ะเอ็นได้ เฮือกสุดท้ายเว้ย เฮือกสุดท้าย
เฮ้ยคลิปคลิปคลิป
เฮ้ยเฮ้ยแม่งฮุกกันไป
โอ้ยนิดเดียว
อาคา
เร็ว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 ยาโอมายาโอมา เอาบัฟความเร็วไป เร็วลิซันด้าเกิดแล้ว
โอ้โหอีที่เกิน
โอ้
วอต <laughs> อะไรเนี่ย
เอาพี่นึกว่าลิซันด้าตายอลิต้าเกิด ตีตีตี ไม่สนใจไม่สนใจ มันแค่ล่อเรา แบงค์เร็วแบงค์
ผมไม่กล้าเข้า
โอ้ยเตี้ยป้อมเนี่ยวิ่งไปแบบ
ว้า
โอ้วันนี้แทงมาว่ะ เรือคดีล้วง
เอามันตีแล้วโอ้โห โดนวัวกระแทกพอดีอันตีเลยว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อาลีล้มแล้ว ซิเวอร์ซิเวอร์
แรงแรง เฮ้ยแบงค์โอ้บอล
นี่
ซิเวอร์ซิเวอร์อยู่ในซิเวอร์อยู่ใน
วะ
ยิงเอ้ยเอาทำไม
ชึก
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วไป
โง่ได้วะ เห็นเว้ ยโอ้ก็จะจบ <laughs> มาอีกแล้วว่ะ
ยัง
<laughs>
ให้กินมานี่ร้องเลย